ฉันเพิ่งรู้ว่าฉันเพิ่งเห็นในเฟซขอโทษนะถ้าฉันรู้ก่อนน่ะฉันจะไปอวยพรเธอคนแรกตอนเที่ยงคืนเลย
หืมไม่เป็นไรหรอกก็แค่วันเกิดเอง
หืมแต่เธออะฮอตไม่เบาเลยนะเนี่ยนี่ก็เพิ่งเที่ยงอยู่เลยคนไปโพสต์อวยพรวันเกิดเธออะตั้งหลายพันคนแล้วนะรู้ไหม
เออฉันเองก็ไม่รู้หรอกว่าพวกนั้นน่ะเขามาจากไหนกันน่ะ
หืมก็เธอมันสวยนี่คนก็ชอบเยอะอะดิ
งั้นเหรอ แล้วทำไมคนที่อยากให้ชอบไม่เห็นจะชอบฉันเลยอ่ะ
หืมหมายถึงใครกันนะ
เออเปล่าหรอกฉันก็แค่พูดลอยๆอ่ะ
อืมรู้นะว่าหมายถึงพี่ชายฉันอะ
เออไม่ใช่นะ
อืมทำมาปฏิเสธรู้ไหมฉันนอนกับเธอทุกคืนน่ะเธอละเมอเรียกชื่อพี่ชายของฉันด้วย
ฮะจริงเหรอ
อืมก็ใช่ดิแถมยังเคยละเมอว่าพี่แม็กคะหนูชอบพี่นะคะหนูชอบพี่มาก
เออพอแล้วพอแล้วพอแล้วลี่อย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกใครเลยนะ
ๆหืมทำไมล่ะฉันก็ชอบเธอนะถ้าเกิดว่าเธออะได้คบกับพี่แม็กจริงๆฉันก็จะดีใจสุดๆเลยอะอีกอย่างไอพี่แม็กบ้านั่นน่ะก็โสดมานานเกินไปละงั้นเธอลองไปสารภาพรักกับพี่แม็กดูไหมบางทีอะพี่แม็กก็อาจจะแอบชอบเธออยู่ก็ได้นะ
เออไม่อ่ะไม่ดีกว่า
เฮ้ยลองดูก่อนไม่เห็นเป็นไรเลยวันเนี้ยเดี๋ยวจัดงานวันเกิดเธอที่บ้านกันแล้วเธอก็ใช้โอกาสนี้แหละลองสารภาพความในใจกับพี่แม็กดูนะฉันดูออกพี่แม็กก็น่าจะคิดแบบเดียวกับเธอแหละเพราะฉันเห็นอะพี่แม็กอะเคยแอบมองเธออยู่บ่อยๆเหมือนกันนะ
เออจริงเหรอ
อืมต้องกล้าหน่อยดิถ้าเธอไม่กล้าไอพี่แม็กบ้านั่นอะมันก็คงไม่กล้าหรอกเชื่อฉันดิเกิดมาไม่เคยเห็นมันอะไปบอกรักผู้หญิงคนไหนก่อนเลย
เออเดี๋ยวลองคิดดูก่อนแล้วกันนะ
เฮ้ยฉันว่าบอกไปเลย
เฮ้ย จะเอายังไงกับ หัวใจดีวะเนี่ย
เออหยุดก่อนค่ะ
เอ้ยเอ้ยเออทำอะไรของเธอเนี่ย ดีนะ ถ้าฉันขับมาเร็ว ฉันจะเบรกทันไหมฮะ
เออขอโทษนะคะขอโทษจริงๆนะคะคือฉันพยายามโบกหลายรอบแล้วอะแล้วก็หลายคันแล้วด้วยไม่มีใครยอมจอดเลยอะค่ะเลยต้องใช้วิธีนี้ขอโทษจริงๆนะคะ
เออว่าแต่เธออยากให้ฉันช่วยอะไรอ่ะ
เออคือว่าฉันอยากจะขอถามทางหน่อยอะค่ะ
ถามทางไม่ใช่คนแถวนี้หรอ
ไม่ใช่ค่ะฉันเพิ่งย้ายมาวันนี้วันแรกเลยด้วย
อืม ว่าแต่จะไปไหนล่ะ
เออก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
อ้าว มันยังไงกันเนี่ย
คือว่าฉันเพิ่งย้ายมาเรียนโรงเรียนใกล้ๆเนี้ยค่ะก็เลยต้องพยายามหาหอใกล้ๆแถวนี้ให้ได้อะค่ะแต่พยายามไปหาหลายที่แล้วก็มีแต่ที่แพงๆอะค่ะคุณพอจะรู้จักหอแถวๆนี้ที่ราคาถูกๆบ้างไหมคะ
หืมหอแถวโรงเรียนน่ะมันก็แพงกันแบบนี้ทุกหอแหละแต่มันก็จะมีอยู่หอหนึ่ง อาจจะไกลนิดนึงแต่ไม่ไกลมากเวลาจะมาโรงเรียนก็นั่งรถเมล์มาได้สะดวกดี
แล้วราคาถูกเหรอคะ
อืมหอนั้นถูกมาก
งั้นไปทางไหนล่ะคะ
ก็พอถึงสะพานก็เลี้ยวซ้ายนะแล้วก็เดินตรงไปเรื่อยๆอีกสักสามกิโลแล้วก็เลี้ยวขวาแล้วก็ขึ้นเนินอ่ะแล้วมันจะเจอศาลาก็เข้าไปในซอยลึกๆนิดนึงแล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกทีนึงเออเอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันไปส่งแล้วกันนะ
จจริงเหรอคะ
อืมขึ้นมาเถอะไปไม่ถูกหรอก
เอ่อ ขอบคุณมากนะคะ
อืมขึ้นมาเลยก่อนแน่นๆนะ
ค่ะ ค่ะ
เอออย่าอย่าจับตรงนั้นดิ <laughs> จริงๆแล้วอ่ะ ฉันตกหลุมรักเธอตั้งแต่วันนั้นแล้ว ทำไงดีอ่ะ
แกสัญญาแล้วนะเว้ยว่าแกห้ามไปโปรยเสน่ห์หรือไปยุ่งวุ่นวายอะไรกับน้องลินเขาอีกนะ
เออรู้แล้วฉันน่ะแค่ไม่ได้คุยกับน้องลินเขามาเป็นอาทิตย์แล้วเนี่ย
แล้วทำไมแกดูรู้สึกเสียใจผิดหวังวะ
ไม่ใช่ซะหน่อยฉันเหนื่อยๆอ่ะพอดีเสียใจไงช่อง nnext ไม่ค่อยมีคนดูอยากให้ทุกคนเข้าไปดูคลิปเขาแล้วกดไลค์ให้เขาหน่อยอ่ะ nnext นะ
เออช่วยๆกันแล้วกันนึกว่าเสียใจเรื่องอะไรถ้าเรื่องเนี้ยโอเค
เออก็เสียใจเรื่องนี้แหละ
ถ้าแกไม่ได้คิดอะไรกับลินก็ดีเพราะวันนี้เดี๋ยวฉันน่ะจะบอกความในใจของฉันและก็ขอน้องลินเขาเป็นแฟนเว้ย
ฮะ เออแกจะขอน้องลินเป็นแฟนเหรอ
เออแล้วแกจะตกใจทำไมเนี่ย
ก็มันจะไม่เร็วไปหน่อยเหรอวะ
เร็วบ้าเลยวะรู้จักกันมาหกเจ็ดเดือนแล้วนะ
นั่นแหละทำไมไม่ลองคุยคุยจิบจิบไปก่อนสักปีสองปีสามปีแล้ววะ
โอ้ยไม่ต้องขนาดนั้นแล้วเว้ยคนเราอ่ะพอรู้ตัวเองว่าชอบอ่ะก็ควรบอกเลยนะเว้ย
แต่ถ้าบอกไปตอนนี้แล้วถ้าเกิดเขาไม่ได้คิดแบบที่เราคิดอ่ะ
อย่างน้อยเราก็ได้บอกเขาไง
เออ
ดีกว่าฉันน่ะต้องมานั่งเสียใจเสียดายเวลาปล่อยความรู้สึกของฉันเนี่ยมันทิ้งเสียไปเปล่าๆกันหรอฉันไม่ยอมหรอกถ้ามันจะต้องเจ็บกับความรักครั้งเนี้ยก็ขอให้มันเจ็บเพราะว่าเขาไม่ได้รักฉันแต่ฉันจะไม่ยอมเจ็บเพราะว่าฉันไม่ได้บอกเขาหรอกนะ
เออเออ
จำไว้นะเว้ยแม็กถ้าเกิดว่าแกเกิดชอบใครขึ้นมาสักคนหนึ่งอ่ะอย่างน้อยอ่ะบอกให้เขาอ่ะได้รับรู้ความรู้สึกของแกด้วยนะเว้ย
เออ
<laughs>
เอ้า พี่แม็ก พี่ล็อก
เอ้ย น้องลิน
เอ่อ พี่แม็กคะ วันนี้พี่แม็กเลิกเรียนแล้วไปไหนไหมคะ
เออยังยังไม่รู้อ่ะมีอะไรเหรอ
<coughs>
เอ่อ คือว่าวันนี้เป็นวันเกิดหนู หนูก็เลยจะขอจัดงานที่บ้านนะคะ ก็เลยอยากจะชวนพี่แม็กมาร่วมด้วย
ฮะวันนี้วันเกิดน้องลินเหรอครับ
เอ่อ ใช่ค่ะพี่ล็อก ถ้าเกิดพี่ล็อกว่างก็มาร่วมด้วยได้นะคะ
ต้องไปอยู่แล้วครับดีเลยวันเนี้ย พี่มีอะไรอยากจะบอกเราเหมือนกัน
มีอะไรเหรอคะพี่ล็อก
อืม พี่ว่าเก็บไว้บอกตอนงานวันเกิดดีกว่านะเซอร์ไพรส์
เออพี่ล็อกคะ หนูไม่ชอบเรื่องเซอร์ไพรส์เลยอะมันจะคาอยู่ในหัวใจหนูนะคะ พี่ช่วยพูดตอนนี้เลยได้ไหม
เอาเอาแบบนั้นเลยเหรอ
ค่ะ ไม่งั้นหนูต้องเรียนไม่รู้เรื่องแน่เลยอะวันนี้
อืม บอกตอนไหนก็เหมือนกันสินะถ้างั้นก็ได้พร้อมแล้วนะน้องลิน
เออพร้อมค่ะ
คือพี่ชอบเรานะพี่อยากจะขอโอกาสคบกับเราได้ไหม
เออฮะ
น้องลินว่าไงอะให้โอกาสพี่ได้ไหม
เออคือว่าหนู
ไอ้ล็อกมันเป็นคนดีนะ
ฮะ
เออถ้าได้คบกับมันน่ะก็คงจะดีมันเป็นคนดี มันชอบเรามาก คบกับมันเถอะ
เออพี่แม็กคะ
<laughs> ก็ พี่ว่าก็ดีนะมัน
เออ
มันรักเรามากๆเลยมันบ่นให้พี่ฟังตั้งหลายครั้งอ่ะ
แต่
<laughs> แล้วอีกอย่าง เย็นนี้พี่มี นัดเดทกับสาวอ่ะพี่คงไปงานวันเกิดเราไม่ได้นะขอโทษทีแล้วกันนะ
อ๋อ โอเคค่ะ
เออน้องลินกลับไปคิดก่อนก็ได้นะเรื่องที่พี่บอกอะ
ได้ค่ะพี่ล็อกคบกันก็ได้นะคะ
อ่ะจริงนะ
ค่ะ
ดีใจด้วยนะเว้ย ไปก่อนนะ บ๊ายบาย
จบตรงนี้ก็คงจะดีกว่า ยื้อไว้ให้เหนื่อยหัวใจ สุดท้ายก็ต้องจากกัน
พี่มาแล้วพี่มาแล้วรอพี่อยู่เหรอจ๊ะแต่เธอมีแฟนอยู่แล้วฉันก็พร้อมจะเป็นกิ๊กเวลาที่เธอนั้นเหงาขอแค่เพียงเธอส่งซิกฉันจะไปหาเธอ เป็นไงจ๊ะน้องลินเอ้ยที่รัก
ขอตัวก่อนนะคะ
อ่ะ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 เอ้าไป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 ไหนอ่ะเออน้องลี่นี่พี่มาช้าไปเหรอแล้วของจัดงานไปไหนอ่ะเค้กไม่มีเหรอ
เฮ้ย นี่คิดไม่ได้เลยเหรอฮะ
อืมว่าแล้ว ใช่ดิพี่เป็นแฟนแท้ๆทำไมพี่ถึงไม่เอาของขวัญวันเกิดทำไมไม่เอาเค้กมานะพี่นี่มันโง่จริงเลยที่คิดไม่ได้ขอโทษทีนะลี่
ไม่ใช่เว้ย ที่ลินเขาเป็นแบบนี้พี่คิดไม่ได้เลยเหรอฮะ
อ๋อก็เขาไม่มีเค้กไม่มีของขวัญไง
ที่งานมันต้องล่มแบบเนี้ยเพราะว่ามันไม่มีพี่แม็กต่างหาก
เอ่อทำไมอ่ะ
นี่พี่ดูไม่ออก หรือว่าพี่อ่ะปิดหูปิดตาไม่ยอมรับความจริงกันแน่ พี่จะดูไม่ออกเลยเหรอ ว่าลินอ่ะเขาชอบพี่แม็กนู่นอ่ะ ไม่ได้ชอบพี่เว้ย
เออแต่ ตอนนี้ลินเขาตกลงเป็นแฟนพี่แล้วนะ
พี่คงจะมีความสุขสินะ ที่ได้บังคับใครสักคนหนึ่งให้เขาอยู่กับพี่ โดยที่เขาอ่ะไม่ได้รักพี่เลย พี่มีความสุขมากเหรอ
เออ แต่
ขนาดหนูไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์อ่ะ หนูยังเดาได้เลย ว่าที่ลินมันยอมคบกับพี่อ่ะ เพราะตอนนั้นมันกำลังเสียใจเรื่องพี่แม็ก มันก็เลยต้องตอบตกลงไปแบบนั้น
เออ แล้ว ลินเขาเห็นพี่เป็นอะไรอ่ะ
เออ
เขาเห็นพี่เป็นเพียงไอ้โง่ที่จะทำอะไรกับ้พี่ก็ได้งั้นเหรอ
บอกตัวเองให จำว่าจะทิ้งไปมีคนใหม่
พี่รู้สิน้องลี่ พี่ก็ดูออกแต่พี่เองก็มีหัวใจนะเว้ย
ที่ผ่านมาฉันคงไม่มีค่ามากพอ
ไอ้โง่คนเนี้ย มัน ก็เจ็บเป็นเหมือนกัน
มันเจ็บตรงที่เธอเอาหัวใจฉันไปย่ำยี นี่หรือคือคนที่เรียกว่าที่รัก